สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆ สอดแทรก guideline สิ่งดีๆ พลังบวกให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เข้มแข็งหนักแน่นโฟกัสกับตัวเองอะไรที่ยังไม่ใช่อะไรที่ต้องปล่อยปล่อยไปก่อนค่ะ เราไม่สามารถโฟกัสอะไรมันได้อยู่แล้วนะคะ ท่านใดอยากที่จะสมัครเป็นสมาชิก Member Support ช่องคลิกตรงค่ะ Subscription จะมีลิงก์ให้สมัครสมาชิกได้เลยนะคะ และพี่คะส่วนตัวก็ยังเปิดรับอยู่ทักแชทแอดไลน์ได้เลยนะคะ ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ในแท็บชุมชนหรือว่า Community นะคะ ก็เดี๋ยวปิดรับจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็มีคิวรันออกไปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มาดู topic ของเราสินะคะว่าตอนนี้เขากำลัง ปิดบังอะไรนะคะ ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหมนะคะ กับสามสำรับไพ่ค่ะทำสมาธิให้นิ่ง เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิพลังงานคนกองที่หนึ่งนะ ท่านใดอยากที่จะ ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ ไม่สบายใจอึดอัดก็แอดไลน์ทักแชทได้เลย pick a card ส่วนตัวยังเปิดรับอยู่เนาะนะคะ ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหม ของคนกองที่หนึ่งค่ะ ห้าไม้เท้า หนึ่งดาบ The High Priestess เอ่อแล้วก็ ราชินีถ้วยนะคะ Queen of Cups นะคะ ตัวตนของคุณธาตุน้ำ คุณกับเขาทะเลาะกันนะคะ คุณเทจบจากเขามานะ คนกองที่หนึ่งนะคะ คุณเทจบจากเขามา สองเหรียญ พลังงานนะคะ เป็น ความรู้สึกของ การคลุมเครือ คือการคุยกันไม่เข้าใจ หรือการสื่อสารอะไรกันไม่เข้าใจบางอย่าง นะคะ คือด้วยความที่ว่า คุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นแหละนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งดาบ The High Priestess หมายถึง เอ่อ มันยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่กระจ่าง ยังไม่ได้เข้าใจกับคนทั้งสองคน ตัวตนของคุณเป็น Queen of Cups ราชินีถ้วย คิดว่าคนสองคน เอ่อ มีความรู้สึกหรือว่าตรรกะที่ ที่ไม่ลงตัวกันนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่ ที่ยากที่จะเข้าใจ ยากที่จะรู้ว่าคุณคิดยังไง หรือว่ารู้สึกยังไงนะคะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์อ่อนโยน อบอุ่น น่ารักนะคะ เป็นคนที่ดูลึกลับน่าค้นหา ดูยากเหมือนกันว่าคุณ คุณต้องการอะไร คุณชอบเขาไหม หรือว่าคุณจะต้องการวางแผนแพลนในชีวิตยังไง เพราะคุณขี้เล่น คุณน่ารัก คุณมีโมเมนต์ของความอ่อนหวานและความเข้มแข็งอยู่ในตัวนะคะ คุณเป็นคนคิดมากด้วย คิดเยอะด้วย ดูลังเลด้วย ทำให้รู้สึกว่าเขาดูคุณไม่ออกว่าคุณเป็นคนยังไง หรือว่าคุณต้องการอะไร หรือว่าคุณชอบเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกมีความ มีความไม่เข้าใจ คือมันเป็นพลังงานของความไม่เข้าใจกันนะ ความขัดแย้ง ความเป็นประเด็นกันนั่นเองนะคะ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หนึ่งดาบคือการติดต่อสื่อสารการคุยการเคลียร์กันนะคะ เขาอยากคุยอยากเคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่ทะเลาะกันมากๆเลยนะคะ The High Priestess ด้วยสองเหรียญแล้วก็ด้วยอัศวินเหรียญ เขายังคงเหมือนเดิมกับคุณ เขายังคงมั่นคงกับคุณ ยังคงอยากที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์ต่อ ยังคงอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในระยะยาวนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหม สองเหรียญคือความคิดถึงหยินกับหยางที่ลงตัว เขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะพูดคุยกันได้ The Lovers ค่ะ คุณมีความรู้สึกของความผูกพันซึ่งกันและกัน ตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ชื่นชอบซึ่งกันและกันมากๆนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าคิดถึงคุณแล้วก็รักคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนคุณกับเขามีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่ หรืออาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในที่นี้ก็ได้นะคะ คือ The Lovers ความรักความคิดถึงความ ความแบบว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับคุณมันเหมือนหยินกับหยาง พลังงานของความรู้สึกที่มีความผูกพันกันมากๆ ไม่สามารถตัดกันขาด แม้ว่ามีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ รู้สึกว่าคุณ คุณอาจจะรู้แล้วล่ะนะคะว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามัน มันมีการทะเลาะกันก่อนหน้านี้ค่ะ มันมีการได้ทะเลาะกันไปละนะคะ มันได้ทะเลาะกันไปแล้ว มันได้ มัน มันได้ ได้ตุ้มตามกันไปแล้วนะคะ นะคะ ประเด็นนั้นมัน มันผ่านมาละ ทีนี้ ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหม มันเป็นความรู้สึกของการไม่มีแล้วนะ คือไม่มีอะไรปิดบังนอกจากนี้แล้ว เพราะมันได้ตุ้มไปแล้วนะคะ ห้าไม้เท้าอะคือแบบขัดแย้งไปแล้ว ทะเลาะกันไปแล้ว เป็นไฟไปแล้วนะคะ เป็นไฟไปแล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่งดาบ คืออยากเข้ามาเคลียร์ชัดเจน ให้เข้าใจระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งด้วย อยากเข้ามารู้สึก ยังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ยังตัดคุณไม่ขาดอยู่ตรงนี้ คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆ อยากเข้ามาใกล้คุณ มีความรู้สึกคิดถึงมีคุณอยู่อยู่ตลอดเวลานะคะ อยากปรับความเข้าใจพูดคุยนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อยากเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ เป็นคู่รักกับคุณ อยากขยับสถานะความสัมพันธ์ เป็นคู่รักกับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอัศวินถ้วย ขออภัยค่ะ อัศวินเหรียญที่เขามีความมั่นคง นะคะ ที่เขาอยากเดินหน้าในความสัมพันธ์เป็นคู่รักกับคุณ นะคะ เขาอยากเขาอยากเดินหน้าพัฒนาไปต่อในระยะยาวนะคะ อย่างมั่นคง นิ่งๆแต่มีความมั่นคงนะคะ อยากทำความเข้าใจระหว่างคุณกับเขา อยากลองได้เป็นคนที่เข้ามาคุยและเข้ามาเคลียร์กันให้ให้เข้าใจกันนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีนะคะ เขาอยากที่จะทำทุกสิ่งที่ทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ ตอนนี้อยากอยากคุยให้ชัดเจน อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจน เป็นคู่รักต่อไปเดินหน้าในความสัมพันธ์อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ รู้สึกว่าสิ่งที่คุณ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้คุณรู้แล้วล่ะนะคะว่าว่าคืออะไรถึงได้มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น ได้มีการเถียงกันเกิดขึ้นนะคะ มีปัญหามีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะ คุณก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณก็เลยเทจบจากเขามา คุณก็เลยรู้สึกว่าออกมาเหอะนะคะ ประมาณนั้น แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาหาคุณนะ อยากเข้ามาพูดคุย อยากเข้ามาชัดเจน อยากเข้ามาเคลียร์ เพราะเขายังคงรักและคิดถึงอยู่ตรงนี้ อยากที่จะขยับสถานะกับคุณเป็นคู่รักเป็นความรักกันนะคะ The Lovers คุณเขามีความแตกต่างกัน แตกต่างในเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษา หรืออายุที่แตกแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกชื่นชอบคุณ เขามีความผูกพันกับคุณนะคะ อยากที่จะ คือดูนิ่งๆเงียบๆแบบนี้ เขายังคงอยากที่จะเดินหน้าไปต่อ เพราะคุณรู้สึกเป็นคนที่เขา เขา เขาอยากเข้าใกล้อยู่ตลอดเวลา คุณมีเสน่ห์เหลือเกิน ทำไมคุณรู้สึกช่างดึงดูดนะคะ ความในใจเขาขณะนี้ ความรู้สึกของเขาขณะนี้นะคะ I lost myself for a little while นะคะ เพราะฉะนั้นเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เวลาที่อยู่กับคุณมากๆเลย และตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณนะคะ I can't stop thinking about you นะคะ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้สึกว่า เขา คือเขาไม่มีอะไรที่จะปิดบังคุณแล้วนะคะ คือเขาไม่มีอะไรปิดบังคุณแล้ว สิ่งที่ที่สิ่งที่ปิดบังก็คือเขารักคุณแล้วเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย เขาชอบแล้วเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากเดินหน้าต่ออยากทำให้กลับ ให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าพัฒนาเป็นอีกสเต็ปหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะสิ่งที่ผ่านมาที่ทะเลาะกันมันได้เปิดเผย มัน มันคุณ รู้สึกว่าคุณรู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ในความรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าคุณรู้แล้วในสิ่งสิ่งนั้น แล้วเขาอยากกลับมาคุยกับคุณมาชัดเจนมาเคลียร์ อยากให้ความรักของคุณกับเขาเดินหน้าต่อไปได้ ในอนาคต หรือขยับสถานะกัน เพราะเขารักและคิดถึงคุณ คุณไม่ไปต่ออย่างไร เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ คนกองที่หนึ่งนะคะ นี่คือตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหมนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ พลังงานคนกองที่สอง <laughs> โอเคนะคะ ห้าไม้เท้า พลังงานของคนกองที่สองค่ะนะคะ ออกมาแล้วสามเหรียญ สองไม้เท้า แล้วก็ห้าไม้เท้าเนาะ หนึ่งเหรียญค่ะ ไพ่สวยนะคะ Strength แหม น่ารักจังเลยนะคะ สิบถ้วย สิบเหรียญค่ะ ขออภัย ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหม ขออีกสักหนึ่งใบค่ะ มาดูซิ Queen of Pentacles สวยงามมากๆ ในความรู้สึกนะคะ คือแน่แหละ คุณต้องมีความขัดแย้งกันแน่เลยนะคะ ความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ความทะเลาะกันเนาะ ห้าไม้เท้า ทะเลาะกันไปแล้ว จบไปแล้ว เคลียร์ไปแล้ว คุณอาจจะทะเลาะกันเรื่องอนาคตระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ว่าจะเอายังไงในอนาคต จะเอ่อเดินหน้าในความสัมพันธ์ยังไง มี plan มีแผนอนาคตยังไง คุณวางแผนอนาคตยังไง เขาวางแผนอนาคตยังไง คือถกเถียงกันเรื่องของอนาคตหรือเปล่านะคะ เรื่องจะจะเอายังไง เธอจะไปต่อกับฉันไหม หรือเธอจะเป็นแฟนกับฉันหรือเปล่า หรือคุณจะจริงจังกับฉันหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นอะไรกันนะคะ อะไรประมาณนี้ คุณทะเลาะกันเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ มันเป็นพลังงานของสามเหรียญ สองไม้เท้า ห้าไม้เท้านะคะ ด้วยความที่ว่าตัวตนของคุณเป็นธาตุดินราชินีเหรียญ แหม เป็นคนที่เข้ม เข้มแข็ง หนักแน่น แข็งแกร่งนะคะ สวย มีเสน่ห์ ชอบอะไรเรียบหรู ดูดี มีสไตล์ นิ่งสุขุมนุ่มลึกนะคะ มีความน่ารัก มีความเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีความอดทน ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆ ชอบมี เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเอง ดูแล support ดูตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ หนึ่งเหรียญ Strength แล้วก็สิบเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ เขาอยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณนะคะ ถ้าคุณก่อนหน้านี้คุณเรียกร้องความ เอ่อ อยากที่จะเราเป็นอะไรกัน ตกลงเธอจะเอายังไงกับฉันนะคะ สิ่งที่เขากำลังปิดบังอยู่ตอนนี้ ถ้าเขายังไม่ได้ให้คำตอบคุณเลยนะคะ ถ้าเขายังไม่ให้คำตอบคุณเลยว่าเขาจะเอายังไงกับคุณ หรืออะไรยังไงก็ตามแต่นะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณแหละ เขาอยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณ ไพ่สวยงามมากๆ คือไพ่สวยงามมากๆค่ะทุกคนนะคะ Strength สอง หนึ่งเหรียญ อยากเข้ามาขอ ถ้าทะเลาะกันนะนะคะ ขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ เขาเห็นคุณเป็นคู่ชีวิต เขาอยากที่จะพัฒนากับความสัมพันธ์กับคุณเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ สิบเหรียญเลยอะ อยากเข้ามา support ดูแลคุณด้วย อยากเป็นผู้ให้ อยาก offer อยากดูแล อยากเปย์ <laughs> ใส่เปย์นะคะทุกคน ดูสิ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ เขาอาจจะเป็นคนทางไกลจากคุณก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่มั่งมีมั่งคั่ง เป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ มีอสังหา มีหน้าที่การงานการเงินที่ดีมากๆเลย มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นเขารักคุณมาก เขาชอบคุณมากนะคะ ดูสิ คุณหลง น่าหลงใหลและมีเสน่ห์มากๆเลย Strength อยาก offer อยากดูแล อยากเป็นผู้นำครอบครัวให้คุณ อยากที่จะอยู่เคียงข้างเคียงคู่มีความอบอุ่นกับคุณ มีลูกกับคุณ แต่งงานเป็นคู่ชีวิตกับคุณ จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ จะทำยังไงดี ไพ่ออกมาสวยงามขนาดนี้นะคะ คือสามเหรียญการวางแผนและ plan อนาคตนะคะ เขาวางแผนและ plan อนาคตไว้แล้ว เขาคิดไว้แล้วเขาจะทำอะไร เขาคิดไว้แล้วในอนาคตเขาจะต้องทำยังไงนะคะ ก่อนหน้านี้ แต่เขาอาจจะยังไม่บอกคุณ หรือคุณกับเขา เอ่อ ทะเลาะกันเรื่องนี้อย่างที่บอกไปนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณอาจจะเก็บอะไรไว้ในใจ เป็น เป็นราชินีเหรียญผู้ซึ่งเก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีนะคะ คือไม่บอกความรู้สึกของตัวเองก่อน ต้องแบบ รู้ รู้ว่าเขาจริงจังกับเรา หรือว่ารู้อะไรของเขาก่อนแล้วคุณค่อยบอกเขาประมาณนี้ก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นอย่างนั้น แต่เขาอาจจะอยากที่จะรู้อะไรจากคุณก่อนที่เขาจะบอกอะไรจากคุณก็ได้นะคะ มันก็มันมีความขัดแย้งกัน หรือว่าแบบต่างคนต่างก็ไม่พูด ยิ่งเขาอาจจะเป็นคนที่ นิ่งเงียบ หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆกว่าคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตอนนี้ เอ่อ สิ่งที่เขาปิดบังคุณก็คือการวางแผนอนาคต เขาอยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณ เขารักและเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆ คุณเป็น The Empress เลยทีเดียวนะคะ เขารู้สึก ให้เกียรติเคารพแล้วก็ยกย่องคุณมากๆ ยกย่องคุณอยู่สูงมากๆ เห็นคุณงดงามแล้วก็มีค่ามากๆนะคะ อยากที่จะเก็บ อยากที่จะกอดคุณไว้ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยนะคะ สร้างครอบครัวอยู่กันแบบมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ พร้อมสรรพทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดูแล support คุณได้ทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากต่อสิ่งใดเลยนะคะ อยากให้คุณเป็นคนที่ดูแล take care เขาไปจนแก่จนเฒ่านะคะ อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ ทะเลาะกันเถียงกันก็คือนั่นแหละค่ะนะคะ ก็ อาจจะมันเป็นอะไรที่ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็อยากขอโทษ ขอโอกาสนะคะ ให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นไป เป็นไปในอนาคตต่อได้ไหม เพราะเขามองความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่จริงๆ เป็นความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์แบบระยะยาวแบบมั่นคงจริงๆ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆมาๆไปๆ หรือความสัมพันธ์ที่แบบชั่วครั้งชั่วชั่วคราว รีบๆร้อนๆจบไปเจ็บปวดไปแบบนี้ไม่ใช่ อยากให้มันเป็น step by step ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอโทษคุณด้วย ถ้าเขาทำให้คุณเสียใจหรือว่าเถียงกันทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน หรือว่าทำให้คุณกับเขาต้องนิ่งหรือว่าไม่เข้าใจเขาอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่มีอะไรในในชีวิตต้องวางแผน แผนที่หนึ่ง แผนที่สองนะคะ อะไรแบบนี้ในชีวิตของเขา และเป็นคนที่มองอนาคต เป็นคนที่มองการไกลด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบนั้น เป็น เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำผู้บริหาร เป็นคนที่คิด คิดไปถึงเรื่องอนาคตยาวไกลออกไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค <laughs> ออกมาแล้วค่ะทุกคน I'm not available ตอนนี้ฉัน busy มากเลย ยุ่งมากๆนะคะ ทำงานหาเงินเก็บเงินอยู่นะ I bully myself in work to forget you นะคะ เขาก็ตอนนี้ไม่ว่างเลยนะคะ ยุ่งมากๆ อาจจะยุ่งเกี่ยวกับงาน ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพื่อที่จะลืมคุณไป เพราะเขาชอบคุณมากๆ อยากให้คุณมาอยู่ใกล้ๆเขา จะทำไงดีเป็นคู่ชีวิต มันยากมากๆ You don't know how hard it was to let you go คุณไม่รู้หรอกมันยากแค่ไหนที่จะปล่อยให้คุณไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันมันข่มอารมณ์ของความรู้สึกของตัวเองเหลือเกิน รักแล้วก็คิดถึงมากๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ คนกองที่สองนี่คือพลังงานของคนกองที่สองนะคะ ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ นะคะ ก็ถ้าตอนนี้เขาจะยุ่งก็คือยุ่งในเรื่องของการทำงานเนาะ พลังงาน เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมั่งคั่งร่ำรวย อยากเป็นคู่ชีวิตกับคุณ อยู่บั้นปลายแบบอุดมสมบูรณ์มีความสุขสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่อยากให้มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลยเนาะ อยากเป็นผู้ take care ดูแลและ support คุณได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ปิดบังในเรื่องของอนาคตการเป็นคู่ชีวิตกับคุณเป็นไปทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ฟังไว้เป็นอะไรดีๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกับพลังงานของกองที่สามนะคะ ท่านใดที่ อยากที่จะ support นะคะ ช่อง พี่คะส่วนตัวนะคะ เปิดรับอยู่นะนะคะ ก็ทักแชท add ไลน์ได้เลย ปรึกษาปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ เรื่องของความรัก twin flame หรือว่าไม่สบายใจนะคะ ในเรื่องราวของความรัก การ support ช่องก็คลิกลิงก์ตรง subscription ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิว่ากองที่สามตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่คะ หกไม้เท้า อัศวินไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ Hermit ตอนนี้เขากำลังปิดบังอะไรอยู่ไหมคะ อัศวินเหรียญ ว้าว สวยงามจังเลย สิบไม้เท้า โอ้โห เป็นความรู้สึกของ เขาอยากมาเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อยากเดินทางมาพบเจอมากๆเลยนะคะ มันยากมากๆเลย มันมีแต่ความคิดถึงล้วนๆ มันมีความแบบอยากที่จะกลับมาทำให้คุณภูมิใจนะคะ ทำให้คุณภูมิใจ อยากมา อยากมาชนะหัวใจของคุณ อยากที่จะทำให้คุณมีความสุข ดินเนอร์ทานข้าว มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันนะคะ อยากเป็นผู้ เอ่อ ยกย่องคุณ เป็นผู้ support ดูแลคุณ อัศวินไม้เท้า เด็กถือถ้วย เขา เขาพยายามรอแบบใจจดใจจ่อ รอแบบมีจังหวะหัวใจ รอแบบฉันจะรอ ฉันจะกลับมาให้ได้นะคะ อยากที่จะแบบมีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะได้มีโอกาสนะคะ ได้ ได้มานั่งดินเนอร์ มานั่งทานข้าวกัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ คิดถึงนะคะ อยากบอกว่าคิดถึงมากๆ อยากสัมผัส อยากอยู่ใกล้ อยากสบตา อยากมองหน้า แค่อยู่ใกล้ๆ แค่มาเจอ ก็มีความสุขแล้ว ได้เห็นหน้า ได้เห็นว่าคุณมีความสุขไหม คุณอยู่กับใคร คุณเป็นยังไงบ้างชีวิตของคุณนะคะ ได้ ได้มานัดเจอกัน มองหน้ากัน ทานกาแฟกัน ก็มีความสุขมากๆแล้วนะคะ แม้ว่ามีอุปสรรคยังไงไม่ยอมแพ้นะคะ รอจังหวะนะคะ เหมือนกับว่าอดใจรอ นิ่งและทนและสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง อดทน รอจังหวะและโอกาสนะคะ เฝ้ามองโอกาสและจังหวะเมื่อไหร่นะ Hermit ปิดตายโหมดของตัวเองไว้นะคะ ปิดโหมดของตัวเองไว้ ได้แต่อยู่นิ่งๆเงียบๆเพื่อรอนะคะ รออยู่กับตัวเองคนเดียว นั่งอยู่ใน ในวันคืนที่เหงาแล้วก็มีความรู้สึกคิดถึงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอัศวินเหรียญการเดินหน้าสู่การมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปิดโหมดตัวเองลงนะคะ อยู่คนเดียว ทำนู่นทำนี่อยู่คนเดียว อัศวินเหรียญยังมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ นิ่งๆแต่มีความมั่นคง ยังมั่นคงที่จะไปต่ออัศวินไม้เท้านะคะ แม้ว่ามีอุปสรรคยังไงฉันไม่ยอมแพ้ ฉันจะไปต่อ ฉันจะไปเรื่อยๆ ฉันจะรอวันนั้น วันที่เราสองคนได้มาเจอกัน วันที่เราสองคนได้มา เอ่ เป็นคู่รักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม อยากพัฒนาต่อในความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ สองถ้วยดูสิพลังงานสวยงามมากๆเลยนะคะ Two of Cups การผสมผสานระหว่างความรู้สึกลึกๆ ที่มันยังอยู่ตรงนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ มันดีฟเข้าไปใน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 จิตวิญญาณและความรู้สึก คุณกับเขาจะอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของทางไกลต่างชาติต่างภาษาอายุที่ต่างกันมากๆนะคะ มีแรงดึงดูดเข้าหากันมากๆเลยนะคะ เวลาที่อยู่ใกล้กันแล้วมันมีความสุขเหลือเกิน ไม่อยากที่จะแยกออกจากกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณ สิบไม้เท้าคือภาระความรู้สึกที่ต้องแบกรับไว้นะคะ ภาระที่ต้องแบกรับไว้ หรือการเดินทาง การรอคอยการเดินทางพบเจอกับคุณที่มันยาวนานเหลือเกิน อยากมาเจอ อยากมาพบ อยากมาหานะคะ หรือว่าเนี่ยค่ะ เขา เขา เขาอยากมาเจอกับคุณมากๆ มันเป็นความรู้สึกดีๆล้วนๆนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก สิบไม้เท้า เขาอยากมา คุณอาจกับ คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกัน ขยายสิบไม้เท้าสิ เจ็ดไม้เท้า คือมันไม่มีอะไรที่แบบจะต้องแบบร้ายแรงขนาดนั้นนะคะทุกคน เหมือนกับว่าเขาอะ เขารอโอกาสที่จะได้มาพบเจอกับคุณ รอโอกาสที่จะบอกคุณว่าเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถที่จะพัฒนาต่อกัน กันได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็คือเป็นพลังงานที่ ที่สวยงามมากๆจริงๆ อย่างที่บอก เขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อไป เจ็ดไม้เท้านะคะ จริงๆไพ่มันจะต้องเป็นแบบนี้แหละนะคะ เขาต้องการที่จะให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่ต่อไปนะคะ ยังคงที่จะรักษาตำแหน่งของตัวเองอยู่ อยากเป็นคู่รักของกับคุณ อยากเป็นคู่รัก อยากที่จะมีเรื่องราวดีๆ การเฉลิมฉลองเรื่องราวของการแต่งงาน การสร้างครอบครัว หรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์ไปยังอนาคตนั่นเอง หรือว่าการขยับสถานะเป็นคู่รัก คู่รักกันที่มีความลึกซึ้ง มีความละมุนกันอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ในความรู้สึก มันไม่มีอะไรที่ร้ายแรงหรือว่าปิดบังอะไรอยู่ร้ายแรงขนาดนั้น มันเป็นความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เขารอคอย รอโอกาสที่ได้เข้ามาพบเจอกับคุณ ปรับความเข้าใจและพูดคุยนะคะ ก่อนอันนี้ที่ห่างหายกันไป เหมือนกับว่าถ้าห่างหายกันไป ห่างเหินกันไป ประมาณ ประมาณนี้เขาก็ปิดโหมดนะคะ รอโอกาสและปิดโหมดตัวเองลง รอคอยที่จะเดินหน้าสู่คุณมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาสามารถเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสและก็จังหวะอยู่นะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะ ไพ่สวยงามมากๆ เขาไม่รู้ว่าโอกาสนั้นมันจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่เขาตั้งใจว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ต่อไปให้ได้ เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรนะคะ I know exactly what I was doing นะคะ I'm so attracted to you เขาหลงเสน่ห์มาก คุณมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเขาอยากกลับเข้ามาทำให้คุณภูมิใจ เขาจะเข้ามาพบเจอกับคุณให้ได้นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นหกไม้เท้าอัศวินไม้เท้าสองถ้วยสวยงามมากๆ คุณดึงดูดเขาอยู่นะตอนนี้นะคะ สองถ้วย Two of Cups ดึงดูดความรู้สึก ดึงดูดอยากให้เขาเข้ามาใกล้หาคุณ อยากให้เขาได้มาผสมผสานความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นเขายังคงให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการรอคอยที่นาน หรือว่ามันจะมีอะไรที่ยากลำบากของความรู้สึกไว้ ความรู้สึกที่เขาปิดบังคือเขาเขาหลงเสน่ห์คุณมาก เขารักคุณมาก เขาชอบคุณมากนะคะ เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเป็นคู่รักเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของไพ่คือแบบรอคอยการพบเจอกันแบบหวานละมุนมากๆนะคะ แต่คุณจะหวานละมุนแบบนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้รู้แค่ว่าเขาปิดโหมดตัวเองลงอยู่คนเดียว นิ่งเงียบเพื่อรอคอยการเดินทางมาพบเจอกับคุณ การได้มานัดเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้เนาะนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ